จี นาย สเกลมาแล้วนี่หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งกับวิลูเบอร์นี่ยังครับยังไม่จบ
อุ้ยยังไงดี วันวีวันวิทมีครับผมเออนี่บอกก็มาดิครับ
มาดิครับไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เออแต่จะไหวหรือเปล่านี่ดูว่าเซนต์ระเบิดดูดูดู
แล้ววีลูแกกำเนตจังหวะนี้เออร์นี่ต้องรอจังหวะ timing ดีๆครับเออร์นี่ลุกนั่งลุกนั่งอยู่แล้วปาเนตมาตรงนี้ไม่ได้ถือปืนใช่ไหม
ผ่านมา แปด เกมแล้วครับบิกเกตอนจากอินโดนีเซียนำเป็นที่หนึ่งบล็อกเกมมิ่งจากเวียดนามตามมาเป็นที่ สอง ส่วนทีมไทยครับ RRQ Athena ครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็ King of Gamer ครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด w a l d a The Murder อยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ แล้วเกมนี้ครับ เกมที่ เก้า ครับ ขอบอกว่า RRQ ครับ เล่นโคตรมันครับลุ้นตลอดเกมนะขอบอกเลยว่าติด top สาม แต่จะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
พื้นที่สูงซึ่งเป็นแบบจุดเด่นมากๆนะของตัวสะพานฝั่งซ้ายนะฮะ
ครับ
นะเอาแล้วแมททอยขับรถผ่านมาสวัสดีเพื่อนรักครับผมจุย
โอ้โหไปเกี่ยวแบททอยลงมาแล้วดีๆขึ้นสโคปตรงนี้มาพยายามหาอยู่แล้วคานไปไหนเอ่ยแล้วแม่ทอยคานอยู่ออกยายายา
อย่า
ยาแล้วทาบครับทาบเน้นๆแล้วดู
เอ
โอ้โหจะรอล่อซื้อไอช็อตหรือเปล่าแล้วไอช็อตบอกว่าโอเคครับให้เลยครับตรงนี้
๊ อืม
มอบครับผมแล้วจีนายมาแล้วฮะ โอ้โหแล้วมุมนี้ไอช็อตคุณผู้ชมครับ อย่างไกลแล้ว D2E เก็บศพแรกของเกมครับเป็นแมททอยนั่นเองฮะ
ครับ
เบียร์สิบเอ็ดกับ จี ไน ขับตามมาแล้วดูครับจะมาเซตกันตรงนี้โอ้โหแล้ว บ้านตรงนี้ครับไม่มีเจ้าของแล้วลุยครับไปน็อกทางฝั่งอาตอนได้ตัดมาที่บ้านของบล็อกอีกแล้วตอนนี้ผู้ชมฮะ โอ้โหบ้านวงแชมป์เกมแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ผู้ชมครับลุยครับตรงนี้รอรับกันมาเยือนของทางฝั่งตัวอาตอนอยู่ด้านล่างเอ็มเจมาแล้วสเปรย์มาโลกิเอาทางฝั่งของตัวอาชกี้มาอยู่แล้วดูมุมนี้ครับภาพมาสามจอ โอ้โหแล้วดูมุมนี้ครับ เอาตอนอาชกี้น็อกอยู่ในบ้านแล้วดูครับมีการโยนเข้ามาเบรกเอฟโดนไปครึ่งหลอดแล้วมุมนี้ร็อกกับ เอ็ม เจ อยู่คนละหลังกันแล้ว เอ็ม เจ แกคว้างเนี่ยข้ามมาใส่พี่เมย์ตรงนี้ถึงไหมไม่ถึงคุณผู้ชมฮะล้นไปนิดนึงแล้วหลุยรอจังหวะอยู่อาชกี้คานเข้าสโมกจากวานกลับมาแล้วดูครับโดนซันเดอร์เบรกออกเกมไปหนึ่งครับอาชกี้มุมนี้ครับเซล โอ้โหมาทีมบ้านบล็อกเกมมิ่งคุณผู้ชมครับโดนบล็อกเกมมิ่งรีเทคกลับมาเอาตอนคานอยู่กลางทางตรงนี้แล้วบอกว่าพ้นสโมกมาเจอเบรกงัดแน่นอนตรงนี้แล้วดูครับ
อืม
โอ้ล็อกครับแกพยายามโยน smoke ครับให้เอาตอนคานข้ามมาแล้วดูครับเบรกรอจังหวะอยู่แล้วแล้วปาออกข้างบ้านมาตอนนี้มุมซ้ายล่างแล้วเบรกชั้นสองตรงนี้ไม่มีใครครับผู้ชมครับ
นะจัดไปหนึ่งดอกครับเพื่อจะเช็คก่อนครับผมสำหรับทางด้านตัว Box Gaming ครับนี่ฮะโยนไปด้านบนอีกหนึ่งทีฮะเออโอ้ยโดนนะน่ะนั่นไง
เรียบร้อยฮะตายกลางทางโอ้โหล็อกก็บอกเสียสโมกไปสามลูกครับผมเพื่อ
<laughs>
โอ้สองคนของเซลผมบอกแล้วตอนนี้ครับวิกฤตจัดแล้วดูครับบล็อกครับตอนนี้เริ่มมั่นใจผู้ชมฮะ พี่เมย์ ล็อกมุมข้างตรงนี้อยู่เหมือนกันแล้วดูครับจะสั่งทีมยังไงดีโอ้โหแล้วโดนยิงกดมาเหมือนกันครับบล็อกเกมมิ่งฮะ บนเขาครับยี่สิบสี่ตรงนี้ผู้ชมฮะ
อืม
King of Gamer Club ครับ
ใช่
โอ้โหบอกเลยว่าออกมั่วซั่วมาแล้วนะครับเข้ามุมซ้ายของสโมกปิดมาแล้วดูครับจะเข้าบ้าน มาแล้วครับบอกเกมมิ่งครับสามคน
โอ้
เบรกโลกิและหลุยส์ดันเข้ามามุมนี้ครับทางฝั่งตัวเบรกโดนกับชุดหนึ่งแล้วดูขี่ไฟไปก่อน รอจังหวะเพื่อนเข้ามาชาร์จตรงนี้แล้วล็อกหนึ่งต่อสามตรงนี้เอาอยู่ไหมรอจังหวะ timing แบนแล้วดีเข้ามาชาร์จแล้วเรียบร้อยครับสามคนตรงนี้บอกเลยว่าเซลครับยิงไม่ทันแล้วดู
เอาเอา โอ้ย
เอ็มเจ ครับไปน็อกทางฝั่งตัวหลุยได้เหมือนกันตรงนี้ครับแล้วดู ซื้อเวลาครับจะเข้ามาชาร์จเบรก
ครับ
ต้องดูพี่เมย์มุมเข้าสเปซตามตรงนี้เรียบร้อยครับโดนล่อซื้อจบสิบหกครับเซลแต่ตรงนี้ครับ
อืม
เค โอ จี รอทีมอยู่เหมือนกัน
ครับผม โอ้
โอ้โหแล้วกดตัวใส่บอสซ่าโดนไปหนึ่งชุดครับพี่เมย์ตรงนี้ฮะ
เอาเอาจริงๆแล้วเมื่อกี้ครับพี่เมย์เองแกเล็งใส่ เอ็ม เจ อยู่ครับแต่ว่าตำแหน่งที่ เอ็ม เจ อยู่แกไม่สามารถยิงได้แบบว่าเต็มเต็มเป้าอ่ะ
ครับ
ก็เลยเอ่อต้องปล่อยไปครับมันเลยทำให้ เขา ช่วยเพื่อนไม่ได้นะเมื่อกี้ครับก็ต้องปล่อยไปครับแต่มาดู phase ถัดไปกันหน่อยครับ phase สามครับโอ้โห ทุ่งสังหารกัดค่าครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ ตามสูตรเลยนะออกทุ่งโล่งแล้วดูครับมาคิวครับกลางวงไม่รู้ว่าจริงไหมในตรงนี้
ใช่ นะแล้วเซตระเบิดไปครับผมเบรกครับแกยังเก็บไม่ได้ครับด้านล่างอาตาเอเก็บศพก่อนเลย
โอ้โหแล้วยูไฮไปซ้ำบอสซ่าตัดภาพมาโลกิซ้ำสแวกออกเกมอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วดูครับมุมนี้ โอ้แล้วกักขอบเพโซนอีกหนึ่งครับด้านหลังอีกหนึ่งคนแล้วมาตินครับไปน็อกเบรกจากบล็อกเกมมิ่งได้แล้วมาตินซ้ำเบรกออกเกมไปหนึ่งแล้วดูครับวาดัสดักบล็อกเกมมิ่งตรงทางเข้าตรงนี้ชมฮะแล้วดูวงใหม่วงใหม่
ครับผม อ่ะมาครับดูกันหน่อยครับว่าวงใหม่เป็นไงครับแต่ตอนนี้มาตินสเปซใส่ด้านบ็อกซ์เกมมิ่งไปยังเก็บไม่ได้ฮะ
ถูกต้องครับวงออกซ้ายครับ RRQ Athena กับยูดูแกงครับ
โอ้รับเต็ม
โอ้โหแล้วบล็อกจอดกลางทุ่งตรงนี้ยังทันแล้วดูสลับหมักมาเกือบมาแล้วดู โอ้โหสแน็คครับยิงทั้งบียาทั้งบล็อกแต่ปัญหาเลยแล้วดูสเลเยอร์เข้าไปที่มุมแล้วพาดอกครับไปตายวงเมื่อกี้กระโดดน้ำจังหวะที่หนีมาแล้วแทรนสเปรย์มาโลกีเกือบไปเดินกันแล้วสุดท้ายต้องขึ้นรถก่อนแทรนขับกลับตรงนี้ทันไหมแล้วขับทิ่มทันทีครับดูครับ
อูแห่ว่ะ
ดูทรงอาจจะไปท่วมแต่แล้วโดนเดนมา
โอ๊ย
เวบอดครับแล้วมูนี้มาติดครับต้องหรือได้แล้วตอนนี้พี่เมย์ระเบิดมาโอ้โหรถระเบิดโดนเพื่อนตายบล็อกจบสิบห้าเพราะอีกฝั่งหนึ่งมาตินครับไปเก็บบล็อกเกมมิ่งหลุยเหมือนกัน
อุ้ย โอ้โห โอ้ปวดหัวเลยครับ Box Gaming น่าจะต้องกำหมัดแน่นอนนะ
โอ้โหจะยิงรถระเบิดเป็นบาริเคดปัญหาคือโดนเพื่อนตายแล้วอีกคนหนึ่งครับ
แล้วเฟสสี่ตอนนี้อู้ระเบิดทั้งตู้มไรเส้นแตกเลยครับ
ถูกต้องครับเป็นแล้วคันเน้นจากโตเกียวเข้าเทสมาแล้วดู
ฮะ ตื่นตอนเที่ยงโคนิจิวะเออเฮ้ยอุ้ย
ปลีเร็วโห เอาไปครึ่งหลอดแล้วดูครับอีกลูกหนึ่งก็ยังไม่ทันเอาเทนบอดเดียวเหมือนกันแล้วดูลูกที่สามเรียบร้อยครับตายยากตายเย็นครับผมห้อยหลวงปู่อะไรมา
อืม โอ้จนได้ เออ
และลักซี่ครับไปน็อกเนโยได้ปัญหาคือ บี ที อาร์ ครับกำลังไล่นวดทีเอ็มตรงนี้เหมือนกัน
โอ้โหแล้วในในโย
โอ้แล้วนี่ครับตัดภาพมาครับหายไปสองทีเอสเอ็ม โอ้โหโดน บี ที อาร์ ครับไล่ขยโยกอยู่มุมนี้แล้วดูขึ้นตะกบมาจากซักซี่กดใส่ลบไปหนึ่งครับโจนาธานเอาซักซี่ไปอยู่สุดท้ายหนึ่งสามครับคัดกอสนอนแล้วฉกฉกฉกมาเริ่มร้อนโดนบทมาขวามือคัดกอสขวาก่อนแล้วจะสามไม่ได้ครับปัญหาคือไม่พอเวลาตรงนี้แล้ว
<laughs> อุ๊ย อืม
โอ้โหนี่ครับ บี อาร์ ครับมาสามเก็บสี่และสุดท้าย เอ็น ดี บอกขอบคุณมากครับพี่ เข้าวงแบบฟรีฟรีอีสปอร์ต
ครับผม
อู้เราดูครับสเลเยอร์ครับจะดักจับไมคบอยหรือเปล่าต้องรอดูมุมนี้คุณผู้ชมฮะ
โอ้เขาบอกว่าเออคานแป๊บเออโอ้ยรอดครับ
อู้แล้ว เอ็น ดี ครับไม่กล้าเล่นไมคบอยบอกโยนไฟดักไว้ก่อนหนึ่งชุดแล้วดูสเลเยอร์โดดเช็คมาโดดเช็คโดดเฉยๆแต่ไม่ยิงโดดโดดโดดเดี๋ยวโดนฉกหรอกโดดโดดอยู่โดดอยู่แล้ว ไมคบอยบอกชักโมโห
เริ่มหงุดหงิดแล้ว
โดยทีไปแล้ววุฒโดขึ้นมายิงตรงนี้ไมคบอยกับสเลเยอร์แล้วดูครับ
โธ่
โอ้สเลเยอร์บอกรอจังหวะล่อซื้อมุมนี้แล้วไมคบอยโดนน็อกมาเรียบร้อย
นะรอมานานแล้วไปแตก
นี่นี่ครับเอานักใช่ไหมหายไปหนึ่งผู้ชมฮะ
อืม นะกระจุยฮะแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เหลือกันสองคนครับผมสำหรับด้านบริกตันเรดเอเลียนครับ
โอ้โหแล้วเหลือคู่ปีศาจชมครับ
ครับผม
โอ้ แล้วโอ้โหยูเลอัพครับมาทันทีครับโปรโมชั่นนี้ครับมาสี่จ่ายสองไม่ต้องรอดู
<laughs> โอ้มันล้อมเลยเว้ยเฮ้ยมันล้อมเลยว่ะ
โอ้โหสู่รู้แล้วเนี่ยลูกนี้ปาล้นๆมาแล้วไงดีทางฝั่งตัวพี่ลูกครับไปน็อกเวลมอดได้
<laughs>
เราโดนเน็ตลูกนี้โอ้โหโดนจากค้รับผู้ชมครับเน็ตจากชาซินครับแล้วลักซี่ขับรถเข้าหนีเข้าวงมาตัดผากับรีพินเตอร์คือรถขับตามได้ยินแล้วดูครับลักซี่บอกใครอยู่ก็อยู่ครับกูไม่อยู่แล้วหนึ่ง
หนึ่งเป้งสองเป้งโอ <laughs>
แล้วขับมาเรายิงคอข้ามมารถสะบัดตรงนี้ล้อยางแตกยังไงดีแล้ว
เออ
วอร์ดครับก็ด่าแล้วจบอันดับสิบสามครับ
อ่า
บี ที อาร์ ไปโดนทางฝั่งของซีเข็ดรับด้านหลังตรงนี้มาชาซินครับตรงนี้
โอ้
ข้างหน้าไป ไอ เอ็น ดี
ครับผมเมื่อกี้มีตอนที่ขาขาดแบบว่าไม่ต้องเป็นเบาหวานกันเลยทีเดียวฮะ
ครับผม
เรียบร้อยนะแล้วอยู่เลยว่าเองครับความซาเวจของพี่แกครับมาแล้วครับแล้วแกจะลดแห่ต่อเลยครับ
ถูกต้องครับแล้วตรงนี้ครับตัดภาพมาครับอยู่ไฮ จะสเปซซ้ำอาร์มโจนตรงนี้อาร์มโจนน่าจะบูดหรือเปล่าแล้วดูครับวอดัสจะเข้ามาทีมซีเกตแล้วโยนเน็ตเข้าไปในห้องแล้วกระช็อตออกไปหนึ่งครับยูไฮสุดท้ายหนึ่งต่อสามยูไฮไปบอลสเปซอยู่แล้วยูไฮล้มอีกหนึ่งเหมือนกันต้องเข้าไปอยู่ในห้องนั้นแล้วดูครับนี่ครับโอ้โหมหากรรมส้วมแตกคุณผู้ชมครับ
ห้องน้ำเป็นเหตุ อืม เออ <laughs> โอ้ บ้าบอคอแตกจริงครับแต่เป็นไฟที่วุ่นวายมากครับแล้วนั่นไงมาดูทางฝั่งยูเรอัพครับมีเรื่องกับห้องน้ำอีกแล้วฮะ
ถูกต้องครับแต่ยังเคลมห้องน้ำน่ากลับมาครับชาซินครับไปงัดเล็กในห้องน้ำกันแล้ววิลูเคาะเคาะห้องน้ำเคาะเคาะใส่เคาะเคาะเคาะเบาได้เบาเพื่อน โอ้โหวงใหม่ครับทีมไทยยังอยู่กันในวงสองทีมทางฝั่งของตัวอาร์คิวเจน่าแล้ว วอร์ดัสเดอะเมอร์เดอร์แล้วดูครับโอ้โหเออนี่ครับไปเก็บอยู่ในแก๊งออกเกมอันดับที่สิบตรงนี้ผู้ชมฮะ
อืม
จีนายมุดท่ออยู่ด้านหน้ามีเซเดนแล้วดูเซเดนน็อกไปหนึ่งแล้วดูกำเนตจากจีนายตรงนี้มาแล้วเซเดนโดนเคาะเคาะจะตายแล้วจีนายสตีลคิวมาตรงนี้ต้องรอดู
โอ้โหแล้วตอนนี้ครับเซวี่เองครับจะล่อคนในท่อแล้วครับผม
ถูกต้องครับ
<laughs> โอ้ย
โอ้โหแล้ว D2E ครับต้องแอบมุมนี้ก่อนแล้วมุมใกล้จะตัดภาพมามุมก็ยังลงท่ออยู่นิดนึงแล้วทางฝั่งจีนายครับน็อกซีซีพีได้มาวี่ครับน็อกเวลมอสมาแล้วมาวี่ซ้ำเวลมอสมาแล้วเดินนี่โดนระเบิดเกือบเหมือนกันแล้วมุมนี้
อืม โอ้โจ
D2E ขึ้นท่อไปล่อให้ด้วยแล้วยังไงดีต้องก่อนปัญหาคือมันล่อไม่ได้ตรงนั้นโดนเนตข้ามมาโอ้โหเกือบเหมือนกันครับ
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด อืม โกบอกว่าก็เจ็บๆแหละนะนั่นไง
โอ้โหแล้วนี่ครับบีสิบเอ็ดขึ้นไปล่อเซียวี่ครับตายคาท่อตรงนี้
อืม
โอ้โหเป็นอะไรกับท่อคุณผู้ชมฮะคิวเทน่า
เออ อาคิวว่าอยู่ในท่อก็รอได้เหมือนกันนะมาดิ <laughs>
ถูกต้องแล้วมิสไซครับไปน็อกคอนเซปต์มาแล้วมิสไซซ้ำคอนเซปต์ออกอีกหนึ่งแล้วอาร์จีนายขึ้นมานอนตรงนี้ เค โอ จี จบที่แปดแล้วขึ้นตะโขบมาซ้ำไปหนึ่งครับอาร์มโจนครับเก็บคิวเหมามาตามภาพมานี่ครับผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหยอนจุนยอนจุนโดดลงท่อมาเรียบร้อยผู้ชมครับท่อนี้มีรักครับผู้ชมครับ
<laughs> โอ้โหวุ่นวายมากครับแล้วสเกลครับไปน็อกทางด้านตัวสเลเยอร์ได้ครับ นะ อาร์ คิว นี่แกอยู่ในท่อครับส่ง จี ไนน์ ขึ้นมาได้บนได้แล้วครับเบียร์สิบเอ็ดด้วย
ถูกต้องครับแล้วดูครับอาอยู่แล้วดูใช้นั่นมีไชเดอร์รอส่งอยู่แล้วมุมนี้ วินเทอร์ครับไปน็อกอาร์มโจนได้แล้วดูครับวาร์เดอร์เมอร์จบอันดับที่เจ็ดผู้ชมครับเข้าวงไม่ได้ฮะ
อืม โอ้โหแล้วทางฝั่งของ จี ไนน์ ครับต้องขยับมาเลยครับเบียร์สิบเอ็ดตอนนี้ cover อยู่อีกฝั่งเหมือนกันครับซึ่งมีที
ถูกต้องครับ
วันอยู่อืม
โอ้โหแต่ยอนจุนแกรอฉกคาท่อด้วยครับนี่ก็จะเห็นหรือเปล่า โอ้โหแล้วนี่ครับโดนฉกครับโอ้โหเป็นงูจากเกาหลีผู้ชมครับ
<laughs> ครับผมนะ อาร์ คิว ตอนนี้อยู่กันครบ squad เลยครับถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะสำหรับแฟนๆของเขานะฮะ นะ ดี ทู อี ตอนนี้ครับเก็บศพเลยครับยอนจุนจะเก็บไหมล่ะเก็บหน่อยไหมอ๋อไม่เก็บดีกว่าปล่อยฮะ
แล้วยอนจุนบุตรตายแล้ว ดี ทู อี ครับเช็ควีมท่ออยู่แล้วสเกลคอแทรชครับออกอีกหนึ่งเหมือนกันนี่ครับ ไปอยู่ตรงห้องน้ำที่วารัตอยู่แล้วแล้วลูกนี้จะ missile เข้า smoke ไม่เจอไอดีจบที่ของผู้ชมครับออกจากห้องน้ำไม่ได้ฮะ
ไปครับเข้าห้องน้ำก่อนนะฮะโอ้โหอยู่กันเต็มส้วมแล้วตอนนี้
ถูกต้องครับจีนายครับไปเก็บไชเดอร์ออกเกมเซนจี้จบอันดับห้าเหมือนกันหรือว่าเกมนี้ อาร์ คิว จะมา
เออ ก็เป็นได้ฮะ
ครับผม
นะแต่ทางฝั่งของ อาร์ คิว ตอนนี้ต้องขยับพื้นที่ในการเล่นกันหน่อยครับ Play Zone เฟสที่หกครับมาแล้วฮะโอ้แล้วไม่มีใครอยู่ใน
ต้องครับ
Play Zone เลยด้วย
ต้องครับแต่มันใกล้แล้วแล้วครับขับรถขึ้นมาจากที่เป็นบังเกอร์หรือเปล่าต้องรอดูไปดูครับ
มีเซตระบงระเบิดไปด้วยนะฮะ
โอ้เก็บปาระเบิดออกซ้ายหมดครับเอาทางฝั่งของตัวอะไรล็อกครับนี่ฮะจับไปเซตทางฝั่งนู้นดูครับเซต smoke มาหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกผู้ชมครับไปแล้วครับ ออเรล็อกครับ โอ้แล้วจีนายดีทูอีครับทีมเข้ามาใกล้ๆกับขอบของ play zone ใหม่ตรงนี้ดูครับออเรล็อกเซตกันริมวงเรียบร้อยตรงนี้ผู้ชมฮะ
อืม
ออกจากท่อสักทีครับ แล้วมาวี่ครับรอฉกเหมือนกันมุมนี้ผู้ชมฮะ โอ้แล้วด้านหน้าครับอาร์คิวคาขึ้นมาแล้วฮะ ออกจากท่อมาล่อหน้าตรงนี้แล้วมุมนี้ก็วินเทอร์
<laughs>
ขับที่มาด้านหน้ามีอะไรล็อกต้องลงก่อนแล้วดูสเปรย์มาแต่ดีทูอีก่อนใส่วินเทอร์อีกนิดเดียวแล้วเรียกมาดีๆทับวินเทอร์ไปได้
อืม
โอ้โหแต่รอกินฟรีทางฝั่งของตัวกิวโยนเนี่ยข้ามมากิวกับวินเทอร์นี้ไม่ถึงครับผู้ชมขาดไปนิดเดียวจริงๆ
โอ้แจมอยู่ได้ครับ Orange Rock ครับผมจัดการสักดอกก็ได้นะอ่าไปครับ
แล้วเบียร์สิบเอ็ดครับตามมากิวคิวนี่ครับทีวันครับนอนรออยู่ได้เหมือนกันแล้วมุมนี้ดีอีจะเอาอีกหนึ่งก็เป็นชาซินหลังห้องน้ำตรงนี้แล้วโดนเนี่ยข้ามมาดีทูอีรับเต็มๆรับ
หนึ่งดอกอืม
เป่งโอ้โหอย่างเหนียวดีทูอีนี่ครับยังไม่ตายผู้ชมฮะเดี๋ยวจะจัด
อืมกำลังกำหมัดครับผมตอนนี้ดี
ถูกต้องฮะ
ทูอีครับ จี ไนน์ ก็เลื้อยมาเรื่อยๆครับเบียร์สิบเอ็ดเองก็ขยับเข้ามาในตำแหน่ง play zone อยู่ครับผมชาซิน
โอ้โห โอ
ปาดเดี๋ยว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 ้เดี๋ยว
ชิงชิงแล้วชาซินบอกยังโอ้คอนเทนต์ตรงนี้คุณผู้ชมดูเลย
เดี๋ยวเออโอ้
ผมบอกตรงนี้ ดี ทู อี นะ ไอ อาร์ คิว ขออภัย ต้องให้เออร์นี่แยกกับเพื่อนครับเพราะเออร์นี่ดูระเบิด นี่ไงเออร์นี่นอนคนเดียวห้องนี้นะฮะ
เออว่ะ มีแรงดึงดูด
ใช่ครับแล้วดูชาซินโยนไฟมาต้องออกจากห้องน้ำแล้วชาซินออกมาคานตรงนี้แล้ว ดี ทู อี สเปรย์มาเรียบร้อยครับจบ
อืม
อันดับที่สามสุดท้ายครับกลายเป็นสี่ต่อสี่ครับออเรนล็อกและ อาร์ คิว Athena ฮะ แล้ว ดี ทู อี ตรงนี้เราหนึ่งชุดจากสเกลลากมาแต่ ดี ทู อี โดนสวนกลับมา ดึงไอ้ ดี ทู อี ต้องหลบก่อนแล้ว โอ้โหโล่งเหลือเกินคุณผู้ชมครับหน้านี้อย่างโล่งผมบอกเลย
โอ้โหโล่งอย่างกับหน้ากองครับผมนะบอกเลยว่าเซตระเบิดกันแบบไม่พักเลยครับ Orange Rock ครับผมจัดการมันซะหน่อยแบบเบิ่มๆดิ
ถูกต้องครับดูครับคานกันสี่ต่อสี่แล้ว
<laughs> อืม
D2E ครับไปโดนจิวน็อกมาได้
โอ้โหแล้วโดนสเปรย์นั่นไง
โอ้โหเราคอสข้ามมาจีนายครับไปน็อกมาวิ่งเหมือนกันแล้วมุมนี้จีนายหาจังหวะอยู่แล้วปัญหาคือมันไม่มีที่หลบสุดท้ายครับเหลือสองต่อสองตรงนี้เบียร์สิบเอ็ดกับวีรูตรงนี้เออร์นี่วิ่งนำเข้ามาตรงนี้แล้ววีรูครับล็อกเออร์นี่ได้สุดท้ายเหลือแค่เออร์นี่ตรงนี้สเกลมาแล้วนี่หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งกับวีรูเออร์นี่ยังครับยังไม่จบ
โอ้ อุ้ยยังไงดีวันวีวันวิทมีครับผมเออร์นี่บอกก็มาดิครับ
มาดิครับไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เออแต่จะไหวหรือเปล่านี่ดูว่าเซนระเบิดดูดูดู
แล้ววีรูแกกำเนตจังหวะนี้เออร์นี่ต้องรอจังหวะ timing ดีๆครับเออร์นี่ลุกนั่งลุกนั่งอยู่แล้วปาเนตมาตรงนี้ไม่ได้ถือปืนใช่ไหมแล้วเออร์นี่เข้ามางัด
จัดไป อุ้ยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอหน่อยขอหน่อย เอ
เรียบร้อยครับโอ้โห
้ย
หนึ่งต่อหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกเลยนะไม่รู้ใครชนะเหมือนกันจำกระเป๋าไม่ได้
คือมันแบบเลิกลักมากเลยช็อตเมื่อกี้นะครับคือทุก ทั้งสองทีมอ่ะแกน็อกหมดแล้วใช่
เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วถูกต้องครับ
นะครับ Orange Rock ผมเข้าใจแหละแกจะแก้เกมด้วยการที่ว่าเออจะปาระเบิดเซตแบบ
โอ้โห
delay ไว้ก่อนนิดนึง
อืม
นะครับแล้วรอให้เออร์นี่อ่ะออกมาปุ๊บแล้วก็ปาใส่เลยแล้วก็เป้งแต่ว่ามันไม่ work
ปัญหาคือ timing คือเออร์นี่ครับวิ่งชาร์จทันทีตอนที่ยังไม่ได้ปาฮะ
อืม
ต้องทำไมว่ามีช่วงหนึ่งที่ทางฝั่งของตัววิรูเมื่อกี้ไม่ได้ถือปืนก่อน
ใช่
แล้วสุดท้ายจังหวะคลัชหนึ่งหนึ่งต้องชมเออร์นี่เหมือนกันครับถ้าไม่ใช่ระเบิดก็ฆ่าเขาไม่ได้จริงๆนะเออร์นี่
อืม
เพราะส่วนมากจะดูดระเบิดตายอย่างเดียวตรงนี้นะฮะโอ้โหอาฮิวเจน่าครับ
<laughs>
โอ้โหผมบอกเลยเกมนี้ครับมีคนหายฮะ
ใครหายเอ่ย
โค้ชช่องแชทครับผม
เฮ้ย คุณ
โอ้
ไม่ไม่ไหวเลยนะ
ยังไง ผมก็ไปยุนะเอาจริง
เออ
ที่บอกครับเชียร์มีสติดีกว่า
ครับผม
ตอนนี้ก็เนี่ยเฮฮาเต็มที่
เออ
นะฮะ
อาร์ คิว ครับจัดไป สามสิบห้า แต้มเลยครับ เรียกว่าแบบเบิ่มๆกันเลยทีเดียว นะ Orange Rock อันดับที่ สอง ครับ ยี่สิบสาม คะแนนฮะ อันดับ สาม U Level Up ครับ อันดับ สี่ ที วัน อันดับ ห้า Waldust The Border อันดับ หก ไอ เอ็น ดี อันดับ เจ็ด Synergy และอันดับที่ แปด ครับ Box Gaming ครับผมบิกตอน
ครับ
Red Alien ครับ อันดับที่ เก้า ครับ เค โอ จี อันดับ สิบ ครับ ทีม Secret อันดับ สิบเอ็ด ครับ Yurugang อันดับ สิบสอง Reject Scarlet อันดับ สิบสาม ครับ Mega Star อันดับ สิบสี่ จี เอ็กซ์ อาร์ Cell อันดับ สิบห้า และ ที เอส เอ็ม Entity ครับ อันดับที่ สิบหก ครับผม
ต้องครับ
มาครับคะแนนรวม เก้า เกมครับมาโฟกัสที่ RRQ Athena Thailand ครับนี่ครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สี่ แล้วครับ โอ้โห คะแนนห่างกับอันดับหนึ่งครับเพียง สามสิบสาม แต้มครับ อีกไก่เดียวครับก็สามารถไล่ทันแล้วนะครับ แล้วยังเหลืออีกหลายเกมแล้วนี่เพิ่งผ่านมา เก้า เกมนะครับ แข่งทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมครับ ยังไงก็รอเชียร์ต่อไปนะครับ มีโอกาสได้แชมป์นะครับ ขอบอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ